สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ก็สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเด็ดเด็ด ที เอช เค นะครับ กับแนวทางสูตรคำนวณหวยรัฐบาลไทย ประจำงวดวันที่ สิบหก เดือน สิบ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะมาถึงนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ แอดก็จะมีสูตร สองตัวบนล่างนะครับ ชื่อสูตรว่าสูตรอมตะนะครับ สถิติของสูตรนี้นะครับ ทำย้อนหลังไปนะครับ เข้าเกือบทุกงวดนะครับ ไม่มาบนก็มาล่างนะครับ เปอร์เซ็นต์ของการเข้าสองตัวบนล่างนะครับ มี เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะเป็นงวดที่ออกเบิ้ลนะครับ ศูนย์ศูนย์ ถึง เก้าเก้า นะครับ ถ้าหวยออกแบบนี้ก็สูตรนี้ก็ผิดนะครับ แอดลองทำย้อนหลังดูไปแล้วนะครับ ไม่ว่าปี หกสิบหก หรือว่าปี หกสิบห้า นะครับ ก็เข้าเกือบทุกงวดนะครับ แต่ว่าสูตรนี้มันจะมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ชุดนะครับ ไปกลับด้วยก็จะเป็น สี่สิบสอง ชุดนะครับ เป็นชุดบนล่างนะครับ ที่สำคัญนะครับ คือเราจะดึงตัวเด่นตัวเจาะออกมาถูกตัวหรือเปล่านะครับ ก็มาชมย้อนหลังก่อนนะครับ แอดจะย้อนหลังตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ผลรางวัลออก เก้า เจ็ด เก้า สองตัวล่าง หกหนึ่ง นะครับ จากนั้นให้ใช้ตำแหน่งหลักสิบนะครับ เป็นเลขเจ็ดนะครับ นับเพิ่มแต้มหนึ่งครั้ง เจ็ดเป็นแปด บวกร้อยมาลัย หลักสิบบวกหลักหน่วยนะครับ เจ็ดบวกเก้าได้หกตรงนี้นะครับ แล้วหกบวกแปดได้สี่ และสี่ให้นับลดแต้มไปสองครั้งครับ สี่เป็นสามเป็นสอง ก็จะได้เลขเด่นมาสามตัวนะครับ สี่ สาม สอง นะครับ จากนั้นคู่จับนะครับ ตัวเลขมีทั้งหมดสิบตัวใช่ไหมครับ เรามีสอง สาม สี่แล้ว ตัวเลขที่เหลือก็จะมี ศูนย์ หนึ่ง ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ ตัวเลขครบสิบตัวนะครับ เปอร์เซ็นต์มา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราเอาเบิ้ลด้วย ก็จะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ดูงวดนี้นะครับ ผลรางวัลงวดต่อไปออก ศูนย์ หก สาม สองตัวล่าง เก้า ศูนย์ เราก็จะได้ สาม ตรงนี้นะครับ แล้วก็ หก ตรงนี้นะครับ ก็จะเข้า หก สาม สองตัวบนนะครับ และงวดนี้นะครับ มีตัวเลข หก ห้า สี่ นะครับ แล้วก็ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า นะครับ ผลรางวัลออก เก้า ห้า สี่ สาม นะครับ ก็จะได้ห้าตรงนี้นะครับ แล้วก็เก้าตรงนี้นะครับ แล้วก็เลขสี่ตรงนี้นะครับแล้วก็เลขสามตรงนี้นะครับ ก็จะได้สี่ สาม แล้วก็เก้า ห้า ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ดูกันต่อนะครับ วันนี้ก็จะได้สาม แล้วก็ศูนย์นะครับ สองตัวบนออก ศูนย์ สามนะครับสองตัวล่างเจ็ด เก้า มาดูงวดนี้นะครับ ก็จะได้สอง แล้วก็หกตรงนี้นะครับ ผลรางวัลสองตัวบนออกหก สอง หก ก็จะได้ชุดสอง หก สองตัวบนนะครับ และงวดนี้ก็จะได้ หนึ่ง ได้แปดนะครับ ก็จะเข้าชุดสองตัวบนนะครับแปด หนึ่ง และงวดนี้ก็จะได้แปด และก็เก้านะครับ แล้วก็เจ็ด แล้วก็เก้านะครับ ก็จะเข้าชุด เก้า แปดแล้วก็เจ็ด เก้านะครับ วันนี้ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ ดูงวดนี้นะครับ ก็จะได้หกนะครับแล้วก็เจ็ด แล้วก็หนึ่ง ก็จะเข้า หนึ่ง หก สองตัวบนแล้วก็หนึ่ง เจ็ด สองตัวล่างนะครับ ดูงวดนี้นะครับ ก็จะได้เก้า แล้วก็ศูนย์นะครับ ก็จะเข้าเก้า ศูนย์ สองตัวบนนะครับ และงวดนี้นะครับก็จะได้เก้า แล้วก็สาม ก็จะเข้าเก้า สาม สองตัวบนนะครับ และงวดนี้ก็จะได้ศูนย์ ได้สี่ ก็จะเข้าศูนย์ สี่ แล้วก็หนึ่ง สาม สองตัวล่างนะครับหนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สองตัวบน และงวดนี้นะครับก็จะได้สาม แล้วก็ศูนย์ ก็จะเข้าศูนย์ สาม สองตัวบนนะครับ แล้วงวดนี้ก็จะได้สาม ได้หก ได้สอง ได้หนึ่ง ก็จะเข้าสาม หก สองตัวบนสอง หนึ่ง สองตัวล่างนะครับ ดูงวดนี้นะครับ ก็จะได้หนึ่ง แล้วก็ได้สี่นะครับ ก็จะเข้าสี่ หนึ่ง สองตัวบนนะครับ ดูงวดนี้นะครับ ก็จะได้แปด แล้วก็ได้สอง ก็จะเข้าสอง แปด สองตัวล่างนะครับ มาดูงวดนี้นะครับ ก็จะได้ศูนย์ ได้หก ได้เก้า ได้สี่ ก็จะเข้า ศูนย์ หก แล้วก็เก้า สี่ ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ในงวดนี้นะครับ ก็จะได้หก ได้สอง ได้เจ็ด ได้สาม ก็จะเข้าหกสอง สองตัวบนแล้วก็สามเจ็ด สองตัวล่างนะครับ ดูงวดนี้นะครับ ก็จะได้ห้า ได้หก ได้ห้าได้เก้า ก็จะเข้าสองตัวบนหกห้าแล้วก็สองตัวล่างห้าเก้านะครับ แล้วมาดูงวดนี้นะครับก็นำผลรางวัลมาตั้งนะครับหกหกห้า สองตัวล่างห้าเก้านะครับให้ใช้ตำแหน่งหลักสิบบนนะครับเป็นเลขหกนะครับนับเพิ่มแต้มหนึ่งครั้งเป็นเจ็ด จากนั้นให้บวกร้อยมาลัย หลักสิบบนบวกหลักหน่วยบนนะครับหกบวกห้าได้หนึ่ง และหนึ่งบวกเจ็ดได้แปดนะครับเมื่อได้แปดแล้วให้นับลดสองแต้มแปดเป็นเจ็ดเป็นหกนะครับ ก็จะได้เลขเด่นมาสามตัวแปดเจ็ดหกนะครับ จากนั้นตัวเลขมีสิบตัวนะครับตัวที่เหลือตัวที่ยังไม่มีนะครับ ก็จะได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าและก็เก้านะครับ จับคู่ชุด ก็จะได้เด่นทั้งหมดยี่สิบเอ็ดชุดนะครับ ก็จะได้ศูนย์ แปดนะครับ หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า แปด เก้า แปด แล้วก็ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า เจ็ด แล้วก็ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก สี่ หก ห้า หก แล้วก็เก้า หกนะครับ ประจำงวดวันที่สิบหกนะครับ เดือนสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ยี่สิบเอ็ดชุดไปกลับนะครับก็เป็นสี่สิบสองชุด บนล่างนะครับ สำหรับงวดวันที่สิบหกเดือนสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ แอดจะเน้นให้ที่ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด แล้วก็สาม แปด สาม เจ็ดนะครับ ตัวเลขแปด เจ็ด หกนี้นะครับ ให้เน้นที่ แปดและเจ็ดนะครับ หก หกแอดว่าไม่น่ามาอีกนะครับเพราะว่ามาหลายงวดแล้วนะครับ หก หกนี้นะครับมาแล้วหก หก หก ศูนย์ หก ตัวนี้ก็หกนี้ก็หก นี้ก็หกแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกมาหกงวดแล้วนะครับ ดังนั้นงวดนี้แอด คิดว่าหกไม่น่ามาอีกนะครับ ก็เน้นให้ที่ แปด เจ็ดนะครับ ก็จะได้ ศูนย์ แล้วก็สามตรงนี้นะครับ ก็สี่ชุดนี้เป็นชุดเจาะนะครับแอดเจาะให้นะครับ ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบนะครับหรือว่าชอบตัวไหนก็เลือกเอาแล้วครับก็หาเลขเด่นเลขดังหรือว่าจากช่องอื่นจากอาจารย์อื่นที่ว่าเด็ดเด็ดแม่นๆมาตัด ภายในยี่สิบเอ็ดชุดนี้ก็ได้นะครับส่วนสำหรับแอดแล้วจะเน้นให้ที่ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม แปด สาม เจ็ดนะครับ แปดศูนย์เจ็ด สามแปดสามเจ็ด ไปกลับนะครับบนล่างนะครับ ประจำงวดวันที่สิบหกนะครับเดือนสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอเคนะครับสำหรับชุดเจาะก็มี ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด สามแปด สามเจ็ดนะครับ ส่วนชุดกัน แอดก็จะเน้นให้หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ดนะครับเป็นชุดกันนะครับ แล้วก็ เก้าแปด เก้าเจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ชุดกันนะครับแล้วก็สี่ชุดเจาะนะครับ ประจำงวดวันที่สิบหกเดือนสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับ เป็นสูตรอมตะนะครับบนล่างนะครับ เอ็น สาม นะครับ เอฟ ซี ก็ลองพิจารณาดูนะครับ เปอร์เซ็นต์การมาของตัวเลขตัวเลขน่าจะเข้านะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะเป็นชุดที่ออกเบิ้ลนะครับสูตรนี้นะครับแอดก็มั่นใจนะครับ น่าจะเข้านะครับ ที่สำคัญนะครับเราจะดึง ตัวเด่นตัวเจาะออกมาถูกหรือเปล่านะครับก็ให้ เอฟ ซี ได้พิจารณากันดูนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ